พบกับการแสดงตรดเป็นประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาชาวบ้าน ชาวบ้านชุมแสงหมู่ 1ตำบลชุมแสงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์การร้องตรดนิยมร้องในฤดูการสงกรานต์เนื้อร้องแสดงถึงการส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายก่อพระเจดีย์ทรายการร้องตรด ในการครั้งนี้ เป็นการ แสดงและก็ได้การสนับสนุน จากวัดบ้านชุมแสงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ตรดខ្ញុំមកដល់ហើយនៅក្រៅរូបង គោហៅចាស់ផងចូលបានរូទេ ចូលឯងជាឯងខ្លាចម៉ែឪជា ចូលបានរទេរត់ខ្ញុំមកដល់ហើយ ខ្ញុំមកដល់ទើបចាំពើមកដល់ថ្មី ថាម៉ែឪតាយាយឲ្យរាប់តាំងខៅខ្ញុំផង តួជូតួជាអើយចូលជីបជាម្ដង រាប់ទាំងខៅខ្ញុំផងត្រុតត្រឈុំសែង ណាអូណាថ្លៃណាត្រុតត្រឈុំសែង ខ្ញុំលេងថ្ងៃនេះមិនបានយួរនៅខ្លួនឯង ត្រត់ត្រងអាឈុំសែងរួប្រច័យថ្វាយវត្ត ណាអូណាថ្លៃណារួប្រច័យថ្វាយវត្ត អើយកូនសុំណម៉ែអើយកូនសុំ 10 បាត 5 ដងណម៉ែកូននោះសង្ស័យ รำดมนาแม่กอมนะสงสัย
ก็เอากอมโนอาลองโนเอากอมอะไร
นะเอากอมมาอาลองอาเอากอมนะอะไร
แม่ก็มาสงสัยเธอบนรุมเนีย
ก็มาสงสัยเธอบนนะรุมเนีย
นาเอานาใครนาเธอบนรุมเนีย
นาโอนาใครนาเธอบนนะรุมเนีย
กอนสมโสดอัมมโนสมโสดอัมมอง
ก้นสมโสดอัมมองสมโสดอัมมอง
บ่แม่นึกงาสรุนอยว่าอัมมองโมจองใด
บ่แม่นึกอาตระนออยู่อัมมองโมจองใด
คุณสมอาจนาประใจเธอถวายลูกสอง
สมอาจนาพระใจเธอถวายลูกสอง
ลูกฟังนอกวงตรดลูกสองนอกวงตรด
ลูกสองอาพวงตรดนาลูกสองอาพวงตรด
อากนงอาเปรียพุทธาแม่เอ๋ยศาสนา
กนงอาเปรียพุทธาแม่เอ๋ยศาสนา
แม่เอาว่ายายตาเอ๋ยจำเริญเธอบน
แม่เอาอายายตาเอ๋ยจำเริญเธอบน
ตาอันใต้นออันตูดสมโอยบ้านเรือน
อันตายาอันตูญาอ้อยสอยบ้านเรือน
อาจำเริญเธอบนเจียดถูกโนเตอติด
จำเริญอาเธอบนอาเจียดหูเธอติด
นาโอนาใครนาเจียดถูกเธอติด
นาโอนาไกลนาเจียดหูเธอติด
ก็บ่แม่เธอบนแม่ตั้งจองอันเดิม
เจ้าบ่แม่เธอบนนาแม่จอมอันเจิม
คอยถือมุกมาพระปลื้มบนหัวชูแรง
โอ้ยถือมุงอาพระปลื้มมาบนหัวจูลเอง
นาโอนาใครนาบนหัวชูแรง
นาโอนาไกลนาบนหัวจูลเอง
แย่จังเลยไม่พากันเปิดไมค์เลย